สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ก่อนหยุดสงกรานต์ครับ แต่ทีมงานนี้ไม่หยุดนะครับ ทีมงานพี่เล็กหนองรันครับ งานปรับที่ครับ ขุดปรับที่ครับนู่นครับ มีรถไถด้านนู้นครับ ขุดมาได้3 วันแล้วครับ ปรับที่ใหม่ครับ ดินซุยดีจังนะครับ ดินดำนะครับ ครับ Sumitomo นะครับ SH130F6 นะฮะ ใช้เครื่องยนต์ 4 สูบ 4 จังหวะ ระบายความร้อนน้ำมันน้ำเทอร์โบชาร์จอินเตอร์คูลเลอร์นะฮะ 95 แรงม้าที่ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ ปั๊มคาวาซากิ K7V ครับ ใบแท็กใหญ่ๆครับ เหมาะสำหรับตัว รถขุดขนาดกลางครับ 75 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 1นะฮะการ์ดฝั่งละ2นะฮะ บุกี้ 0.6 นะครับ มุม arm ยาวพิเศษ3เมตร50ครับ งานปรับลอกนาปรับที่ปลูกอ้อยนะครับ ลอกหน้าดินครับ ชั้นดิน เสื่อมสภาพนะครับต้องขุดปรับหน้าดินใหม่นะครับ มี10 ล้อวิ่งอยู่2คันครับไอ้หลง204ครับ ไอ้หลง206ครับเครื่องความเร็วครับตัวนี้นะครับกับ หลง220ครับ มาดูสเปคนะครับ เจ้า Sumitomo SH130 นะครับ ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ครับ มุม arm ยาวพิเศษ ฐานผลิตอยู่ที่อินโดนีเซียครับ ปั๊มญี่ปุ่น เครื่องยนต์ญี่ปุ่นนะครับ ตัวเดินญี่ปุ่นนะครับ แต่ย้ายฐานผลิตไปอยู่ที่อินโดนีเซียครับ เพื่อสะดวกแก่การ ขนย้ายนะครับ ลงเรือมามันใกล้กว่าผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ ประกอบมาทั้งคันแล้วก็ ลงเรือมาครับ ดูความไวครับ ความเฟี้ยวครับ ขุดมาได้4 วันวันนี้ครับ วันที่4ครับ ไม่รู้จะไปไหนนะครับ เราจะตามติดครับ ตามติดเจ้า Sumitomo 130 F6 นะครับ ดินซุยได้ยังครับ ตัวเดินไวมากครับขยบ้านะครับ ปั๊บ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 ครับใส่กระต่ายไปนะครับ ไม่ได้จะเต่านะครับ ใครสนใจนะครับ งานขุดสระกลบที่ หรือป่าเกลิงป่านะครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้นะฮะ ว่าจะลงเบอร์โทรไว้ก็ไม่ได้ลงสักทีนะฮะ เดินไปดูครับเดินเดินเดินไปดูครับ เขาจะไปทำอะไรตรงนู้นนะฮะ พี่เล็กหนองลันนะฮะ ดินมันเสื่อมสภาพนะครับ หญ้ามันเยอะ ก็ปรับหน้าดินใหม่นะครับ เพื่อเพิ่ม มวลดินขึ้นมาใหม่ฮะ เคลียร์ทิ้งหญ้าไม่ได้น้อยเลยหญ้าเป็นกองเป็นกองเลยครับ คันนี้เครื่องยนต์260นะครับความเร็วนะครับ โซ่ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้220ครับ ถมไปเลยครับ เคลิงหญ้าไม่ได้น้อยนะครับ หญ้าเป็นกองเป็นกองเลย โอ้พื้นที่ไม่น้อยนะครับ เราจะขุดตรงนี้ต่อนะครับ เสียงเครื่องยนต์หวานเลยครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็อยู่ที่ 10 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ 200 ลิตรนี่ อยู่ที่หน้างานจริงๆครับ ดินไม่แข็งมาก ดินนุ่มๆอย่างนี้ โอ้สบายครับ อยู่ได้ 20 ชั่วโมงครับ 1ถังแล้วครับ น้ำมันนะครับ แล้วเวลาเติมน้ำมันนี่เป็นตัวดูดน้ำมันนะครับ แบบออโต้นะครับ ไม่ต้องไปเปิดฝาถังนะครับ เปิดปั๊มได้ดูดใช้ตัวดูดเข้าไอออกจากถังนะครับ สะดวกสบายครับ เน้นใช้งานครับ ไม่เน้น option พวกกล้องพวกไอ อุปกรณ์เยอะแยะครับ ความไวนี่ยกให้เจ้า Sumitomo ตัวนี้นะครับ 130 F6 นะครับ พอๆกับตัว โกเบ K140 LC รุ่น 11 เลยครับ เขาใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันต่างแค่ปั๊มครับ โกเบใช้เครื่องยนต์ตัวนี้แล้วก็ปั๊ม K5 นะครับ ส่วนตัวนี้ปั๊ม K7 ครับ K7 ไม่ใช่ปั๊มใหญ่นะครับ เป็นปั๊มเล็กนะ โอเคดูความเฟี้ยวฟ้าวครับโอ้ดูหญ้าครับหญ้าไม่น้อยครับ มีความเฟี้ยวของเขาครับ เสียงเครื่องยนต์เงียบมากครับ